ชุมชนวัดลาดพร้าว วิถีชีวิตของคนในชุมชน ส่วนใหญ่จะเป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีวัดเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชน ผู้คนมากมายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ในช่วงเช้าผู้คนเริ่มต้นใช้ชีวิตประจำวันกัน เตรียมตัวไปทำงาน พ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านเตรียมขายของ เด็กนักเรียนไปโรงเรียน บ้างก็เตรียมทำบุญใส่บาตร โดยมีพระสงฆ์ออกมาบิณฑบาตในตอนเช้า ถึงแม้บริเวณชุมชนจะวุ่นวาย ผู้คนพลุกพล่าน ในทางกลับกัน บริเวณภายในวัดลาดพร้าวกลับเงียบสงบ ไม่อึกทึกครึกโครม อีกทั้งภายในวัดยังมีการทำบุญสังฆทานอีกด้วย วัดลาดพร้าวเป็นวัดที่อยู่คู่กับชุมชนมาเป็นเวลานาน เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในแขวงลาดพร้าว สิ่งสำคัญในวัดคือ ปราสาทซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้อัญเชิญจากเมืองกันติ ประเทศศรีลังกา มาประดิษฐานไว้ที่พระเจดีย์ดาวดึงส์เหนือเศียรพระเจ้าเปิดโลก เริ่มแรกวัดลาดพร้าวไม่ได้ตั้งอยู่ในสถานที่ปัจจุบัน แต่ตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานตรงข้าม อยู่ห่างจากที่ปัจจุบันประมาณ 100 เมตร ต่อมาคณะสงฆ์และผู้คนในชุมชนวัดลาดพร้าว ได้มีความเห็นพ้องต้องกัน ว่าสมควรย้ายวัดมาอยู่ที่วังลาดพร้าว เพราะสถานที่เดิมเป็นที่ดอน ไม่สะดวกต่อการที่พระสงฆ์สามเณรจะใช้น้ำ จึงได้ย้ายวัดมาสร้างใหม่ณวังลาดพร้าวนี้ เพราะที่แห่งใหม่นี้อยู่ใกล้แหล่งน้ำกว่า และเป็นทางแยกคลองทรงกระเทียมกับคลองลาดพร้าว ชุมชนไทยแต่ละชุมชนมีวัดประจำชุมชนของตน วัดจึงเป็นเครื่องผนึกชุมชนให้รวมเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งของสังคม เช่นเดียวกันกับวัดและชุมชนวัดลาดพร้าวนี้ ทุกๆวันพระวัดจะมีกิจกรรมร่วมกับชุมชน อาทิเช่น จะมีตลาดนัดทุกวันพระ วัดมีศูนย์การศึกษาอยู่ภายในวัด มีการสอบธรรมะ การเข้าค่ายพุทธบุตร อีกทั้งยังมีพระสงฆ์เข้าสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดลาดพร้าวอีกด้วย วัดลาดพร้าวยังได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์